อ่ะจะเชื่อกันเร็ว นะ อันนี้ เฮ้ย โอยั๊วะ ไม่
เอาลุกขึ้นลุกขึ้น ให้เขาลุกขึ้นดิ
เอาลุกขึ้นเร็ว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 ใส่เสื้อจะไปนอนไหมเนี่ย หยุด
โอยั๊วะรอยั๊วะรอ
นะ เขาอุ้มเขาหน่อยขาเขาแน่นจะ เอา ไปเร็ว ลุกขึ้น
เอาขาลงได้แล้วไหม
เปิดไฟหน่อย